สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำน้ำพั้นซ์ ทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มซันควิกค่ะ น้ำสับปะรดติ่งฟงสูตร2ค่ะ น้ำหวานเฮลบูบอยกลิ่นสละค่ะ โซดาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ น้ำส้มซันควิก 100 ml ค่ะ เทใส่แก้วตวงเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เทใส่เหยือกได้เลยค่ะ น้ำสับปะรดติ่งฟง 100 ml ค่ะ น้ำหวานเฮลบูบอยกลิ่นสละ 100 ml ค่ะ โซดาแช่เย็น 800 ml ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพั้นซ์ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ